สวัสดีจ้าคุณแม่
สบายดี สวัสดีจ้า นี่น้องหงเจียมสิเฮ็ดต้มยำปลานิลสู่ยายกินเนาะเฮ็ดข้าวเช้า
จ้า
เฮ็ดแนวกินเช้ากะแนวกินเพิ่นก็มีต้มมีลาบแต่ว่าแนวกินเก่าอันเมื่อคืนนั่นแหละที่ว่าอันกินเบิดแล้วมันอุ่นไว้แต่ว่าน้องจะเฮ็ดต้มยำปลา
อืม
โอ้ยเกี่ยมมาครบแล้ว ยายเพิ่นไปเอาอันใบมะกรูดให้ นี่น้องจะเอา
ไหน
ค่ะ
โอ้ขาหัวใหญ่
โอ้ยขาแก่ตัวเห็นเอาขาแก่ แก่บ่เป็นหยังบ่กินค่ะ ให้มันหอม
ใส่มันหอมจริง
จ้ะคือว่าใส่เห็ดจ้ะ ที่ปลานิลปลานิลใหญ่เพิ่นอันเฮ็ดถุงละถุงละนั่นให้เราไหม
จ้ะ
ต้มยำปลานิลใส่เห็ดเห็ดพร้อม กะทิก็มีบ่แล้ว พริกเผา
เครื่องครัวที่เตรียมมาจากไทย
แม่โอ้ยังแกงกันเมื่อวานลืมซื้อมะเขือ ว่าจะแกงเขียวหวานสู่น้องกิน
อืม
เนี่ย ว่าเจ็ดน้ำยาขนมเส้นสู้กินกับบ่ได้เฮ็ดไหม
จ้ะ
ตอนนี้ลูกไปเลยอยู่ยำยายแล้ว
อยู่พ่อกับแม่บ่อยู่นำก็อยู่ได้แล้วบัดนี้ ปล่อยให้ลุยกันเลย
เต็มที่ที่ยายเพิ่นว่าก็จะอยู่น้ำยายก็จะได้เมือก่อนว่าซั่น ดึงมาสิดื้อ
คุณแม่มีเวลาเข้าครัวแล้วบัดนี้
มามื้อแรกนี่บ่ได้เลยแม่ ต้มยำตู้ยายกินก่อน
เมนูที่ยายบ่ได้กิน
มันยายบ่ได้กินเทื่อ
จักเทื่อ แม่น
<laughs> ยายก็ต้มเหล้านี่ละ ยายต้มปลาใส่ปลาแดกเด้
จ้ะ
ต้มส้ม ต้มส้มแน่ต้มใส่ปลาแดกแน่ยาย
มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังแหน่นี่
แล้วก็ต้มยำปลา เฮียงเนี่ยต้มยำปลากับ ไข่มาทอดบ่ให้เห็นกินให้เด็กน้อยกินไหม
อืม
ทางพี่เพิ่นบ่กินเผ็ดกันไหมเฮากินเผ็ด
ต้องเฮ็ดไอ้ของจืดๆจักหน่อยให้
แม่น
ของที่บ่มีรสชาติจัดจ้านแล้วเนาะ
มันมีลาบเนี่ยแล้วอันลาบแล้วก็ต้ม
อืม
แล้วก็มีต้มยำปลา ไปค่ะพอละ พอให้มันหอม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคนหน่อยครับ
<laughs> น้องของเฮ็ดขอตัวให้นักกินเยอะครัวมื้อนี้ได้เข้าครัวคนเด้มื้อนี้
เวลาเข้าครัว ไปเบิ่งคนหน่อยจะข้าวก่อนคุณแม่ก็อยู่หน้าเตาไฟเนี่ยครับ เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวน้ำตาเดี๋ยวน้ำหน้าเดี๋ยวน้ำยายอยู่พี่
น้องมีจื้อ
กินข้าวกันแล้วก็อยากเต้นพร้อม
คนนั่นน่ะ
เอ้าบ่น่าไม่เห็นเลย
ให้
นี่ไปหุ่นละ
อืม เพิ่นเห็นกล่องเอาทุจ้าสวัสดีจ้าเด้อ เล่นสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
จริงจริง
เอออีพ่อจับบ่ได้เพราะว่ามืออีพ่อนวดขามา อย่านวดเสียบ อ่ะยาเลยน้ำยาย
มามามา
หืม ไปเอาพี่หมีพี่หมีเอาพี่หมีเร็ว
ป่าป่า
มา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 พี่ เอาตาเร็ว
นี่พ่อตาเอาตุ๊กตามีแล้ว นะพี่หมี
ไป
หืม
ไป
หืม หืม หืมจังได
ยังยัง
จังได
จับมันไหนมันยัง
เอ้า อ่ะให้หน้าพายางเลย หน้าพายาง ยางแบบพี่หมี เป็นห่วงพี่หมีเพิ่น
ยังยัง อุ้ย
แล้ว ต้องค่อยๆเล่นน้ำค่อยๆหัดไอ้ ให้อยู่น้ำผู้ใหญ่เนาะได้อุ้มแล้วได้อุ้มแล้ว
แม่สตาร์เจ้า
เออ
ได้นั่ง นั่งรอ
ต้องได้ล่อเอาเด้ผู้ใดสิอุ้มต้องได้ล่อเอาเด้
นั่งรอ
ไปแล้ว
เอา
เอาไว้
เอากลับมาไวเด้อ
ป้าป้าป้า ป้าป้า
พ่ออุ้มบ่ได้ไหมพ่อแสบ
บืนแห้ง ไอ้ลิ้น
หึ
ไอ้ลิ้นเอ้ย มีนี่นะ
เอาเลย
ไอ้ลิ้น
แม่นเด้อ
เดี๋ยวตาเอ็นนะ ตาพ่อตานะ
เบอร์
เอามีไหมมีไหม
เด้อขอหนูเบอร์ยิน
แม่นเลย
พ่อยังบูเว้ย
เออขอน้ำปลาซิง
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้ากัน
เงื่อนปลาซิง
ทุจ้า
เต้าเอาอยู่ตู้เย็น
ทุจ้า
อย่าอยู่ที่เดิม
หืม
สมองกิน
เอา
ไปละไปละไปเองแล้ววันนี้เอ้า
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวโมไอ้ยินคือว่า
ครับเริ่มปรับตัวเขาหาได้ทุกคนแล้วนะไอริน
ที่มีต้น
คนน่ะ
โมมี
เดี๋ยวจะซื้อมาเล่นน้ำตาสาวเลยเอมิว
เฮ็ดเสื้อเนี่ย
น้องมิวครับ
ภูเขาอยู่
ใส่ทำที่มีเนาะเพราะว่าอยู่ไกลตลาดแล้วก็เตรียมของมาอาจจะบ่ครบเนาะ
จ้ะ
มีเห็ด มีตะไคร้ ข่า อันนี้ผักอัน โหระพาติเนี่ย
แม่น
คือใบหน่อย
ครบแล้ว โหระพากับใบอันผักหอมเปรย์
อืม
พอแล้วอันนี้มันเผ็ดเขาบ่มัก
จ้ะ
นี่
นี่ปลานิล
ตั้งแต่เอาใส่นี้ เอาแป้งหัวมันมาสิซื้อ
จ้ะ
แล้วแล้ว
อันนี้สีสัน
กะทิ
กะทิก็ซื้อมาแต่พุ่น
น้องมาตั้งใจว่าจะมาใส่อันนั้นได้นี่ใส่แกงเขียวหวานมาจะแกงเขียวหวานให้น้องกิน ไอหินมัก
จ้ะ
พริกเผา พริกเผานี่ บ่มีผู้ใดกินเป็นบ่เนี่ย
อืมก็ใส่ในต้มก็สิได้กินคือเก่าตั่วก็กินเป็นคือเก่า
บ่หมายถึงว่ามันก็ใส่บ่เบิดเทื่อเดียวหั้นแหมหมายถึงว่าเอาไว้นี่ยายว่าเอาไว้นี่ก็
โอ้ยบ่ได้กิน
บ่มีผู้ใดกินเพิ่นว่า
อ๋อต้องเอากลับนำติบัดนี้
บ่ดอกเอาอย่าให้อันเอาไว้นี่ล่ะ
เอาไว้ให้แม่ตาพ่อตาแม่นายเอาไปเผื่อเพิ่นมีเมนูเฮ็ด
อัน เครื่องขั่วเครื่องขั่วเขาใส่ในเสื้ออันนี้เพิ่นก็บ่กินนี่อันนี้ก็บ่กินเพิ่นว่าอันรสดีเพิ่นก็บ่กินเพิ่นกินแต่น้ำปลาผงชูรสเพิ่นว่า เพิ่นอยากกินอยู่แต่เพิ่นกินบ่ได้ญ้อนว่ายายเฒ่าของขะหลำ
อืม
เพิ่นเฮ็ดแนวกินเพิ่นเฮ็ดแนวกินทั้งสองคนของเปิดบ่ได้
หมุนไหมหมุนฝาไหม
เออ
เออเจ้าของไปงัดก็ว่าอยู่เฮ็ดอิหยังเขาหมุนเอา <laughs> งัดหลาย
<laughs> ลืมติ ลืมติดนแล้วเด้บ่ได้เข้าครัว
บ่แม่นปลากระป๋องเพราะสิเอามีดงัดปากมัน
เออปลากระป๋องเขามีคันเด็กน้อยสิกิน
อืม
เพราะว่าไข่ยายบ่ได้ซื้อมาไว้เด้อ
เดี๋ยวหุงข้างน้ำ ไว้ครับ นี่น้ำเดือดแล้วเดือดแล้วจ้ะ
ล้างปลาไปก่อน
บ่ได้ซื้อถ่านมานำเนาะใส่ไม้ก็สิควันจักหน่อยครับ งานครัว ของยายก็มีแต่คราบควันครับดำเบิด ก็อดเอาอีกจักหน่อยครับเพราะว่าจะได้เฮ็ด เฮ็ดเรือนหลังทางหลังให้ละ ออกแรงไปนี่นะครับนี่ เฮ็ดหม้องนี้ล่ะ
อ่า
อ่ายายผูกแขนให้
ให้กวดดีนี่กวดเขา
เออ ไอ้ครูบาอาจารย์เอออยู่ดีมีแฮง เออเยอะสูงอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เด้อ
รู้จักกัน
พ่อเดียวแม่เดียวนี้ เป็นสาวแล้วมาย่ำยายซึมเนาะเอาอยู่ดีมีแฮง
ได้คือมาหายายแต่ทุกปีเนาะแนนถูกปะบ่แนนดอกเนาะบ่บ่แนนดอกมันยืด
อืม มันสิเสียบ่มึง
พูดจากก่อน ขอเอ็ดแน่นๆเลย
อืม
พักฟังอีหลาเนาะ
อืม
เบิ่ง
โอ้คือเงียบ ฟังเด้อนั่นน่ะ
คือให้มัดว่
เพิ่น
อืม
า
เพิ่นเงียบฟังเด้อนั่นน่ะ
อ่ะ
อ่าพูดจากก่อนพูดจากก่อนพูดจ้ายายก่อนให้ยายกอดก่อน
ฮะทุจ้าเอาทุจ้าก่อนทุจ้า
พูดจ้าพูดจ้าพูดจ้าสวยๆพูดจ้าเขินนะวันนี้เขินนะวันนี้
อืม
นี่เบิ่งดูแบบนี้
อืม
เอาให้แม่เดี๋ยวนี้ยายให้แม่
อืม
ยายเอามาแต่ว่าสายสิญจน์ อันอ้อคือมีเป็นหากใหม่สิ
อืมโอ้ใส่อันนั้น
อ๋อ ว่าคือหากใหม่ ย่างไปเอาแม่
ผ้าเขากะล่าแล้วครับ
แอปเปิ้ลเอานะแม่
ล่าผ้าเขามาแล้ว
บ่มื้อนี้บ่ยากแอมื้ออื่นนึงกิน แม่
เอาไหมลูกเดียว
นี่แม่แอเอาใส่ถุงในเฮเอาเป็นจานเลยแอ
เอาเลย
มันอยากได้อยู่มันอาย
เครื่องเครื่องครัวน้องหงใส่กับข้าวครับ
อะแอ
ต้มปลาเดือดปุดๆเลยโอ้สีสัน
จับคนแล้ว
หอม
ได้
หอมปะ
หอมจ้ะ ถือไว้ก่อน
เรื่องว่า
ตาแซบตาแซบเลย
เดี๋ยวเซ่จับเข้าอ่ะ
เอาเลยแอ เอาเอาขนมกาวเอาอะไรก็เอา
เอา
บางคนมาค่ะเขา
คนหน่อยมาป้าเขา
โอ้ตัวเอื้อยอย่างน้อยเอื้อยมากๆได้
เก็บ
บ
นี่
เอาเลย
าย
กินเลยนั่งกิน
ไอลิน บายบายพอตามเมื่อเด้อ
หยิบเอานี่ดีโด
อันนี้พี่มีว่า
บาย
บ๊ายบายหันหน้าด้วยล่ะ
นี่ขนมขนมเป็นห่อนี่เดี๋ยวเขาบอกนี่ไหมขนมที่เป็นห่อนี่ไหม
แอคฟันโออันเดี๋ยวนั้น
นั่นน่ะจะบายบายทางนั้นพุ่น
ขนมในห่อนี่เก็บเลย
เก็บอะไรแอมไม่ได้กิน
อืม
นี่แม่มักไม้เหี่ยเป็นจานเลยลองกล่องกับองุ่น
ถุงหน่อยผดเดี๋ยว
เอาเหรอ
เอาเอาอีกผลไม้ใส่ถุง
เอาอยู่เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เอาเหรอ
ไม่แช่ตู้เย็นไว้ไม่ได้ นี่ต้มยำน้องหง มีหมกปลา มีต้มเนื้อ ใส่สาดเลยวันนี้เฮ็ดคืออยู่ไทย บางน้องสายน้องสายผู้ที่สองน้องสายละ ไอ้กก ไอ้กก
เอาคนหน่อยนอน
น้องสาวลา
เดี๋ยวนี้บ่ให้แม่เอานอนจักเที่ยเดี๋ยวนี้มีแต่พ่อเอานอนเลย
เออแม่เอานอนบนนอน
เออ
ให้พ่อเอานอน
ต้องตัวว่าพี่มีรับแล้วค่อยนอน ไปสร้างครับนี่แหละครับเอาเวลาที่น้องไอรินนอนเนี่ยตัดเฮ็ดปกคลิปไปนำตัดคลิปไปนำ
จ้ะ จ้ะกินข้าวกันมัน
จ้ะไปจัดปักเขาเลย
ลงเดิน
จ้ะ มากินข้าวก่อน ลูกสาวก็นอน
มาเด้อครับกินข้าวนำกัน
อ่า
ข้าวเช้าเนาะ
กินข้าวเช้านำกัน
ข้าวเช้า
แน่ กินข้าวเช้า โอ้ยายเพิ่นเอาพนังมานั่งเลย
แดดอันนี้
มาอายายเอิ้น เอฟ ซี กินข้าว
มาเด้อกิน
<laughs>
มาไอ้
ข้าวอ่ะสิ
เอฟซีกินข้าวน้ำเดียว
อ่ากินข้าวน้ำเดียว
กินข้าวน้ำแม่ว่ะ
เออมาเลยจ้า เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวนำกันกันเด้อ มามากินข้าวแล้วก็น้องไผ่ อ่ะนั่งแปะในเฮาหันมากินข้าวนำกัน
มาไม่อัน
จ้าเอิ้นอีกเทื่อนึงเนาะมากินข้าวนำกันกินข้าวแล้วนะหงกะสิไปอาบน้ำน้องอาบแล้วไอ้หิวจะไปอาบ <laughs> มากินข้าวนำกันจ้า
ได้โทรหา
อ่ากินข้าวกินข้าวกันเลย กินเลย เขินกล้องได้บัดนี้
เออ
<laughs> บ่ต้องเขินกินเลยนะคงกินกันเอิ้น เอฟ ซี เลยแม่
มาเด้อกินข้าว
มาแล้ว เอฟซี ทาง เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวนำกัน
ที่ทางฝั่งไทยฝั่งลาว
อ่ากินข้าวนำกันครับเนาะ
ไม่กินเหรอคะ
อ่ากินข้าวกินข้าว
ยาวตรงตรง
ใหญ่กว่าหมูเอาไปมาเนาะน้องเคยลา
ไปหมกตอดเหรอตอด หมกตอดนั้นเบิ่งคือว่าโบใหญ่ สูงกว่าในเมือง ตอด
ตระกูล
แมตแปดสิบ
บนตระกูล
สูงกว่าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
คืออยากขมเนาะป่า
แมตแปดสิบ
แล้วบอใส่หรอ
ออกเบิด
แล้วผ่านเลย
ผมก็
ก็เห็นแล้ว ยาก็เห็นแล้ว กาแฟ
นะมาได้ไปเถอะ
ที่ไป
จีไปเล่นเหือน ไม่เท่าเนาะเล่นเหือนใหญ่เท่า
ยางเลาะเล่นครับวันนี้
ไปเล่นมื้อนี้เล่น
จืดเลย
มื้อนี้มันมื้อนี้กะ <laughs> เล่นมื้อนี้มื้ออื่นแล้วกะได้กลับ
มีเวลาสองมือต้องเลาะ
<laughs> จืน
หาเวลาเลาะ
ไปเล่นเพิ่นโทรนำสองเฮือนแล้วล่ะเจ้าของบ้านได้แล้วเบีย ไปเล่นเหือนไม่เท่าเนาะเพราะว่าเพิ่นอันฆ่าเป็ดปิ้งเป็ด
ขาสั้น
มาเร็วเนาะ มาเร็วมาเร็ว ย่างไป ทางก็จืมจื้อ
ฝนตกเขาก็เศร้า
ทางจื้น
ฝนตกเขาก็เศร้าแดดมันออกอ่อนเลย
มันเอา อีหยังดังโคลกโคลก
แบตกล้อง
แบตกล้อง
ย่านแบตเบิด
เฮ้ยไปอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนี่
เบิ่งทางเขาแค่นังหง
ทางเข้าเหือนให้เบิ่งมื้อเช้าแล้ว แม่นมื้อเช้าก็ให้เบิ่ง ให้เบิ่งนี่ เมื่อเขาเทอันนั้นใส่บัดนี้
เออเท่เลยเท่
เทให้เป็ดให้ไก่มากิน อยู่เหือนทำพันได้อันนั้นเถอะมันได้เทเถอะ เป็ดไก่กับบุกิน ส่วนเราเข้ายายอันนี้
นี่นะรถเจ้าของข้างเมืองยังเขามาได้
<laughs>
ข้างในหน่อยเจ็บ
มาจากไหนด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs>
อืมน่าเกลียด
บาย สนุงซินจับปิดแล้วมื้อเช้านี้
อืม หึเสียงยัง หึ หึหึ หึไก่
ไก่ ไปลูก
ไก่ไก่ไก่
ไปฮอดแล้วฮอดแล้ว
มาแล้ว
ไปคานเล่นเด้อ ไปไป
พอเนี่ย
ไปเลยครับไปเลยค่ะ จ้า
มาเล่นแฮน
เหินไม่เท่า
พ่อตาแม่นาย
เหินเท่าทวด ได้เหินยายทวดไอริน
ไปเอาไปก่อนเลย
มีเพลงเด้เด้ เพลงลาวดอกว่า จะอยู่สิเดี๋ยวอยู่ครัวคุณบอก นี่อันยายเฮ้ยเนี่ยเลือดดำอาย นี่ มางานนี้ว่าเรามาจัดงาน แต่ง ตอนนี้มาเท่านี้เขาเฮ็ดแล้วเหรอดิ เฮ็ดแล้วเหรอท่านี่ เอาไปอันเฮ็ดแล้วเหรอมารอบนี้รอบแต่งเอาบัตรเฮ็ด เอ้ย
ไปลงข้างเลยได้ปะ
อ่า
นี่ โอ้จับมา
ไป
เอาเอาเอา
ลงมาลงมา ลงไป
นี่
โอ้ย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 
เอาเอา
โอ้ยกลับไปแฮะ
เลยไป
กอด กอดผู้สาวไหม
มดแดงขั้นมัน
เออ
ไล่แห่มดแดง
คนไปโต๊ะคน
ไป ไปเล่นกับอายเร็ว เล่นกับไอ้บ่าวเร็ว มาไอ้บ่าว
นี่ นี่
จ้าเอเป็นอายลิน
สร้างมายามเนาะ
อายลินสองเดือน
เออ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อาปากปันไอลิน
เอา
มามาเออแต่แม่แล้ว
เอายางมาแล้วยางมา ยางมาแล้ว
โอ้โห นั่นอยู่เลยไปห้องเอื้อยมันแล้ว อันนี้มันคืออยู่งานเจ้าของเป็นกระเบื้องนี่
จ้าเอ๋ แนมน้ำเหรอเด้อบัดนี้ แนมน้ำเด้อบัดนี้
โอ้ให้แล้วอ่ะ ให้อ่ะ
บ่ย่านแล้วบัดนี้
กว่าเนาะ
อ่าท่านี้
มาโอ้ยแรงมันให้
สิลาบเป็ดมันบ่ครับเนี่ย
เลือดแปลงเป็ด
มึงให้เลือดแดง
ก้อน
อย่าง
ครัวทางพี่ ทางแม่นาย แม่นายเฮ็ดเป็ด ย่างเป็ด โอ้
ไปลูกอาหาร
หอมๆเลยครับย่างเป็ด นี่นี่มากินย่างเป็ด เดี๋ยวให้แม่นายย่างอยู่นี่ก่อน คนหน่อย
บ้านนาลิวอยู่สวนทรงมีลำผักน้ำซ้ำเป็นสาวลง
ตัวหา สอง มาเร็วมาเร็ว
ให้ว่าสีขามยาม
เล่นน้ำไอ
ไม่กล้าเล่นบ่
มาแล้วเนาะนี่
อันเอิ้นเอิ้นเอิ้นว่าหยังก่อนหน้านี่
โอ้แน่นก็
เลือดแปลง
เลือดแดง
นี่
แดงจึงคืงเลยเลือดแดง
เออ
เลือดเลือดสดแต่ว่าเนื้อเนื้อสุก แม่นบ่
แม่น
เลือดสดเนื้อสุก
อ่ะสุกแล้วก็ เล่นแล้วก็
เนาะ
นี่
ไปไหนล่ะ
เป็นตะเข้ากันนะครับน้ำบวย
บนไฟสั่งมาแม่เป็นละ
โอ้สิ
เลือดกลางแล้ว
บีบมะนาวใช่พร้อม
ฮะ
ผู้ใดมักเผ็ดก็เอามักเผ็ดใส่
บ่เคยกิน อืม
ไอ้ดู
มานี่สองสามเทื่อนี่แหละครับเทื่อแรกเทื่อแรกเด้ที่ได้กินเนี่ย
ปิ้งเป็ดกระสุก
เพราะว่าถ้ามาแจ้งของนั้นนะได้บุกิน
บ่ได้กินช่วงนั้นคนหลายที่จะคว้ากัน
บนไฟสั่งมา
ยากเวียกเลยบ่ได้กิน
ไอรินไม่ได้เอาของเล่นมาไอรินไม่มีอะไร
นี่ปิ้งเป็ดเลือดแปลง
เอาเดี๋ยวนอกเลยเล่น
อันนี้
มาครับ
เอาอันเปาะสลีให้อันหักให้มันเลน
น้ำบ๊วยมาแล้วครับ
เพื่อนล่ะ
มาแล้วครับกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เอาเอ็มกินบ่ได้
ถ้ากินเมนู แรกที่ผมกินเนาะ
หมูอ่ะ
เลือดแปลง ครั้งแรกเลยแหละเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวบอกว่าเอาเอานะเอาเอาตา
โอ้ค่ะเป็ดเอาปิ้งเป็ดไอ้ปิ้งเมื่อกี้นี่หว่า เออ อ่าโอเคมาค่ะ
อาจจะเสียงเพลงดังนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เปิดกันตลอดทั้งสายถนนบ้านเลย
เอาอัน เอาข้าวต้ม โอ้แม่ก็เบิ่งสลีมึงดูหน่อยดูไม่เอาไหมพูดจาก่อน
เอาบ่
พูดจาก่อน
โทจ่าแล้ว
มัมมัมไหม
นั่นน่ะอยากได้อยู่หักเขิน
บ่เอา
เบ้าบ่
ว่ามันเปียกอ่ะ
<laughs> มาครับร่วมโต๊ะกินข้าวน้ำกันครับผม
อ่ะสิเรามากินข้าวแล้วกินลาบอันกินอันไหนก็เลือดแปลงปิ้งเป็ด
เลือดแป้งเป็ด
มันขนมขนมเทียนก้อนใหญ่ๆขนมข้าวต้มเต็ม
ขนม ลาว
มาครับซิมเบิ่งกัน แบบว่าได้ใช้บักนาวกัน แบบนี้ สดๆครับ ครั้งแรกเลย <laughs> แซ่บครับแซ่บ ลองใส่บักนาวกันมาเนี่ย
อืมเสื้อมังนาวไหมเสื้อมังนาวนะครับ
ตั้มแล้วก็วันนี้ตั้งนี่มานั่งนี่ พูดนั่งบนหัวละ แปะบัวนี่นะ
ครับ
เจาะบ่เดือกก็กิน แซ่บเลย
เฮ็ดคือ บ่าวเทา
แซ่บแท้ของมัน
ทำยังไงกิน กินเส้นไหมจังไหนแห้งๆนะ
ผักไอ้บ่ไร กินดี
แซ่บครับแซ่บมากมา มากินน้ำกัน
ๆเออหน้าข่าวนะเรียกมึงกล้องแน่
คนเบิงคนเบิงสี่หมื่นกว่าลงคลิปบอกว่า อาจจะถึงแสนภายใน สามสี่หมื่นนี่ ลงคลิปแรก ขนาดว่าได้ถามว่าลาว ลงแต่คลิปฟังไทยก่อน เพิ่นมาเบิ่งคลิปทางนี้หลายกว่าทางคน
ตั้งวิดีโอไว้เลยนะฮะ
บ่ได้ยินดอกเพลงดังอยู่ <laughs> ไปแล้วบ่มีผู้ใดได้อุ้มจักเที่ยบัดนี้ หลานสาวว่าผู้เดียวได้อุ้มเลย
โอเรียกอยู่ว่าได้อุ้มนั่นเนี่ย
ผู้แรกแต่ได้อุ้มโดนก็มูนี่
ไว้ต้นเนี่ยค่ะ
แล้วน้องไอเล่น
จะบนต้ม
ถึกชะตากันแล้ววันนี้ไปแล้ว อุ้มบ่ให้ว่าเด้อ อุ้มก็บ่ให้ว่าเด้อ เออ อุ้มเราต้องให้ย่างเด้อบัดนี้ <laughs> ใช่ไหม
นี่ อันนี้ให้แล้วเช้า
โอ้ปลาไหล เอาไว้ถ้าต้ม
ทำเป็นมาเป็น
ตาว่า
แล้ววันนี้บ่ได้กับบ่ได้อุ้มบ่ได้อุ้มมึงนามันจะอุ้มบ่ได้อุ้ม
อืม นายว่าจะอุ้มก็บ่ได้อุ้มเนาะ
ได้หมดแล้ว
น่ะ น่ะเห็นบ่น่ะได้อุ้มน่ะ <laughs> อ๋อ
เอา
เอาบ่ได้ไปแล้ว แย่ไปแล้ว <laughs>
จับน้อยๆจะบ่มีคน กลับแล้วบ่
กลับแล้วคนหน่อยอยากนอน
ไอรินกลับแล้วบ่ ไปกินข้าวแล้วแล้วคนน้อยอยากนอนพอดี
คนหน่อยอยากนอนแล้ว
ป่าไปนอนก่อน
ไปนอนกันเนาะค่อยไปเล่นใหม่เนาะ
เออไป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 
เออ ป่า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  เอาไปผ้ากันยางไปยัง
โอ้ขานี่จะได้เอาไปเหือนเอายาใส่ขา
ผ้ากันยางไปยัง
ย่างมาเหือน
บอ
เพิ่นไปแบบคือห้องการบ้านมา
อ๋อ
เพิ่นเข้ามานวดมายัง ห้องการบ้าน บาย
ป่าป่า
แม่วิวตัวนี้งามแฮงเนาะ ไป น้องไอรีน ไอรีนเอาวิวเอาวิวสวยๆ
<laughs> จ้าเอ
ยิ้มหน่อยยิ้มแล้วป๊าป๊าหนูยิ้มแล้ว
แต่พาหนูกลับไปนอนก่อนไป
ไปหนูไปนอนนะลูก
เดี๋ยวพาน้องไอรินกลับไปนอนก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พี่เนยขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ อี พี นี้ก็จบคลิปเพียงนี้แล้วจ้าบ๊ายบาย
คนหน่อยนอนจะเข้าก่อน เอาคนหน่อยไปนอนจะเข้าก่อน
<laughs>
อยากนอน นี่
เล่นได้น้อยเดียวนึงอยากนอน
อืม
ลูกอีเจ็คนี่มันอยู่เบิดทุกคนเหรอ
<laughs> อันอยู่น่ะแต่มันมันเคยอยู่นำหลายคนดิ
อืม
ไม่บ่ได้อุ้มไอรินตำ
ลูกอุ้มก็บ่ได้
หอมเลยรักหอมเลย
มามาหอมหอมหอม
เดี๋ยวเอาคนหน่อยนอนเดี๋ยวไปเล่นน้ำ
ให้ลุงหอมเนี่ย
อืม
<laughs>
เอาคนหน่อยนอนแล้วเดี๋ยวไปย่างไปเล่นน้ำ
เอาละคนนั้น
เออเออเออ
ยังบ่ให้ฮอตพ่อดองใช่ไหม
กำลังกำลังปิ้งเป็ด
นี่ก็กินปิ้งเป็ดนะกิน
นอนแล้วตื่นตื่นแล้วค่อยจะพาไปนำ
ไปตื่นแล้วเข้าไปเล่นน้ำ
นี่ <laughs> กินเลือดแปลงเท่าแรก สดเลือดเป็ดโอ้
อยู่ใส่
นี่เด้กินอยู่ใน
อ๋อ
ในงาน
อันนี้ก็ปิ้งเป็ดตัวใหญ่
จุพงเลย
ถ้าปิ้งเป็ด
โอ้ยนอนเหาปลุกให้ตื่นนะบ่ตื่น
บอกอินนำมา
เออ
โทรหา
เขารับเขายังนอนเขาตื่นดึกอีก
ไป
ไป
หาลุงไป
เดี๋ยวไปพอกันคลิปไหนพี่หนานะครับผมเดี๋ยวพาน้องไอรีนไปนอนจะข้าวกัน อืมคนหน่อยก็เริ่มหนายากแล้ว
<laughs> มาอยู่น้ำผู้ใด <laughs> ยังนอนแล้วไปไปเดี๋ยวตื่นแล้วแล้วไปหาลุงนะ
ไปพอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีคร
ตื่นแล้วไปหาลุงเด้อั
บ
บาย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 
มื้อนี้ก็สิม่วนกันจักหน่อย
มือใดมือเจ้ากับมือ มือ
เพราะว่ามื้ออื่นมื้อก็จะได้กลับแล้วเอ้ยบ๊ายบาย
ไป บายบายแล้วจะมาหาลุงไป
นอนตื่นแล้วค่อยมาหาลุงเนาะ
มันตื่นแล้วไปหาลุงนะ
อืม
เออไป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 
ไปไปไป
ถ้าพากันมาเด้อ
ครับผม
ป่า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  ป่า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  เนี่ยวิวผาหลัง
ไปย่างกลับบ้านไปนอน
มักสีดาหน่อย
<laughs>
<laughs> เขาหยิกมันได้ตอนยังน้อยอะเล็บมือหยิกดี
ยิงมันให้อย่างมันเจ็บ
<laughs> หยิกเบิ่ง
<laughs> สีดาเจ็บเจ้
มันได้ มันได้ที่ซุป อันนี้ก็โมเดิร์นตัวนี้กันนะครับจริงเลย
เอ๊ะกับมวยคล้ายๆกันนี่แหละพี่ไอ้ว่า เอาแดดออกแล้ว
เอาเอ้ยกลับมาแล้ว โอ้เล่นได้ข่าวเดียวให้ยังหนวดแล้ว